นะคะ วันนี้ใครสายบุญ สวัสดี 2,000 คนครับ วันนี้ใครสายบุญนะคะ ทุกคนใครสายมู ตอนนี้เราอยู่ที่คุ้มนะหน้าทอง ใครถามบ่อยมากว่า
มูลนิธิสุบินนิมิต
แหวนพญานาค สุบินนิมิต <laughs> ใครถามบ่อยมากว่าแหวนพญานาคที่ธัญญาใส่อยู่ไหนนะคะ ที่นี่เลยแล้วก็ไปลงทองที่ไหนที่นี่นะคะ ตะกรุด กำไลตะกรุด เดี๋ยววันนี้ประมาณกี่ทุ่มดีอะตอนนี้กี่ทุ่มแล้วคะ
2 ทุ่ม
ตอนนี้2 ทุ่มเหรอ
3 ทุ่มก็ได้
ประมาณ3 ทุ่มนะคะ มาไลฟ์อุ้ยทำไงดีอะอยากให้ทุกคนเห็นจังเลยอะใหญ่มาก นี่เห็นนะ เห็น อันนี้นะคะเป็นถ้ำ
มีน้ำตกลงมาในหลังปู่ก็จะเป็นน้ำตกเห็นไหมคะเนี่ยใช่เป็นน้ำตกไหลลงมา
เหรอคะ พญานาคองค์ ปู่กับปู่ศรีสัตตากับปู่ศรีสุโธความยาวทั้งหมดเท่าไหร่คะแม่
องค์ละ40กว่าเมตรเกือบ50เมตรนะคะ
40 โอ้ย
ข้างหลังก็จะเป็นหน้าเกี้ยว
อ๋อ แล้วก็ข้างบนยอดข้างบนนี้นะคะจะเป็นองค์เทพสี่หูห้าตา
เป็นสี่หูห้าตา ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลก พรุ่งนี้เราจะไปปล่อยวัว ถ่ายชีวิตวัวกันนะคะ นี่พรุ่งนี้วันเกิด แม่โคค่ะ
โอ้ยยังสิหายมา
<laughs> วันเกิดแม่ค่ะ เราจะไปปล่อยวัวกันนะคะ ยอดทำบุญของกรุ๊ปบ้านของเราทั้งหมดตอนนี้ 34,000 แล้ว เดี๋ยวจะหนูกับพี่ลาล่าจะทำอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ทุกคนก็ได้ทำเกินมาแล้ว
อนุโมทนาสาธุ
สาธุนะคะ สาธุกับทุกคนด้วยที่ร่วมทำบุญกันมานะคะ วันนี้ใคร อยากบูชาองค์ปู่กับองค์ย่าเพื่อต่อยอดสร้าง
โอ้เห็น
ถ้ำแล้วก็สร้างลานปฏิบัติธรรมนะคะทุกคน ก็สามารถบูชากันได้นะคะวันนี้ ประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวหนูมาใหม่ นี่ที่ทุกคนถามมาว่าตะกรุดอยู่ที่แขนน้องย่าคืออะไร เกี่ยวกับนะเมตตา เกี่ยวกับอันนี้เป็นขุนแผน เอ้ยสี่หูห้าตา แล้วก็จะมีขุนแผนนาหน้าทองด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามียันติดโทรศัพท์ด้วย มียันติดโทรศัพท์ด้วย แม่ครูเห็นอาโลเป็นยังไงบ้างพะนะ
สมันอยากถาม
เอาเขารุ่นเด้แม่
สมันอยากถาม
<laughs> มายืนนี่แล้วเพิ่นมายืนนี่แล้วเพิ่นมายืนนี่ยืนล้างหลังแม่เนี่ย
สมันอยากถาม บ่บอกให้น้ำบ่บอกน้ำเด้อ
เอา <laughs> เพิ่นว่าเขาบอกว่าแม่อันหวงลูกสาวเนี่ยเขาเลยเป็นห่วงว่ามาเห็นอาโลอาโลเป็นจังใดน่ะนะ
คำแรกที่แม่ทักอโลบอกว่าไงนะ
ตัวจริงรอกลัวในกล้อง
<laughs>
เอ้ยแต่หนูดูสายตาแม่ออกถ้าสมมติแม่ไม่ชอบใครแม่จะไม่ใช่สายตาแบบนี้
เวอร์ดูมันมัดมือชก
<laughs> แม่ชอบเบอร์เขาว่า
ดูมันมั ดมือชกสิ
แม่ครูสวัสดีค่ะแม่สวยจังพะนะ
เอาเฝ้าย่องเด้อเฝ้าย่อง
เขาย่องเอาอะ
นี่เวลาเราเข้าถ้ำก็จะลอดท้องปู่เข้าไป ตอนเข้าเนี่ยลอดท้องปู่ศรีสัตตนคราชตอนออกท้องปู่ศรีสุโธ
อ๋อ ค่ะ
นี่ลอดเข้าไปในถ้ำนี่ถ้ำถ้ามาตอนกลางวันก็จะเห็นอยู่จะเสร็จแล้ว
เดือนไหนเสร็จพฤษภานี่
เดือนนี้แหละ
หลวงพี่ยีนบอกหนูไว้แล้วว่าขึ้น งานขึ้นเปิดลานปฏิบัติธรรมเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่อาคารจะส่งแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เคลียร์แล้วก็ลงต้นไม้แล้ว
ใช่ แม่แล้วผู้ใดสิ อาจารย์สิเป็นคนมาพาเฮ็ดแต่พาปฏิบัติธรรมแต่
มีทั้งพระที่เราเชิญมาจากข้างนอกนะคะแล้วก็ตัวอาจารย์สุบินเอง
คือเราจะเปิดให้ทุกคนมาปฏิบัติ ฟรีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีที่นอนไหมคะ
ไม่มีที่นอนค่ะที่นี่ก็จะมาทำปฏิบัติเช้าแล้วก็เย็นกลับ
แบบ อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยก็จะ เป็นหญ้าภูหญ้าแล้วก็ต้นไม้ลงก็จะ ร่มรื่นเดินระวังนะคะกำลังเคลียร์ ดิน ที่จะปลูกเดี๋ยวจะปลูกต้นไม้
ทุกคนเดี๋ยวตอนประมาณ3 ทุ่มนะคะใครอยากได้แหวนพญานาคนะคะแต่ไม่ใช่แบบของหนูนะอันนี้แม่สั่งทำให้หนูแบบพิเศษแล้วก็หักไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้ทำใหม่
อันนี้เราให้อาจารย์เข้ามาวาดข้างหลังเราก็เลยยังไม่ยกพระขึ้น
ใช่ไหมแต่แบบนี้แหละแต่เป็นเงิน นี่แบบของแป้งนี่แป้งก็ใส่พี่วิทย์ก็ใส่
นี่
นี่แบบนี้
สีเงิน
เป็นแหวนพญานาคแบบนี้นะคะใครอยากได้นะทุกคนเดี๋ยวตอน3
หนูใส่ตลอด บ่เคยถอด
ทุ่มนะคะ3 ทุ่มมาขึ้นไลฟ์แล้วก็เป็นยันติดโทรศัพท์ใครสายมูเจอกัน3 ทุ่มนะคะแล้วก็กำไร ตะกรุดสวยๆแบบนี้ไม่เหมือนของมูนะเหมือนของใส่แฟชั่น
ระวังสายไฟนะลูก
พระเจ้าดึง
ระวังสายไฟ นี่สูบหลกสล้นอยู่
เพราะว่าแม่ลูกแม่ไปมักผู้บ่าวลาวเพิ่นนะ
เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะบัดเนี่ย
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
กำไรกี่บาทรอเลยค่ะรอเลยเดี๋ยวปักตะกร้าวันนี้แบบรัวๆนะคะของมีไม่อั้นไม่จำกัดเหมือนโกโก้กับกาแฟของหมดก็เลย มาขายยันพญานาคค่ะ ของหมดค่ะวันนี้ไม่มีอะไรขายแล้วค่ะทุกคน เหลือแต่ดีท็อกค่ะ
มันคือยาก
ลูก
ระวังนะมันจะสะดุดล้มยิ่งเป็นคนซกลกซนลนอยู่
นั่นนะ ลูกเคยผ่านไหมคะแม่พะนะ
เฮ้ย
แม่ถ่ายละครเมื่อวานก็เข่าแตก
เหรอเห็นอยู่
ฮะ
มันล่มเขาแตกละคร
ล่มเข้าแตก
ไกลหัวใจเพิ่นว่าคักอยู่ดอก
กำไลกับแหวน เอาแม่อัน พอหนูล้มปุ๊บใช่ป่ะผู้ชายในกองก็มาแบบว่าเช็ดแผลให้หนูเต็มเลย
หมอ
บะลายไปนั่นสิ
ไม่แต่แบบ
มันแต่ว่าเลือดออกเนาะ
ความเป็นนางเอกอะนึกออกปะนางเอกบาดเจ็บอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือความจริงแล้วกูไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
ตกใจ
<laughs> ทุกคนจะตกใจเวอร์อะ
ถ้าแม่นผู้อื่นเขาก็สิฮ้องสิไห้อยู่แต่ว่าลูกเรือนนี่เป็นปกติเด้อค่ะพี่น้อง
ใช่
อันหนูนอนหลับอยู่อันพี่เขายางว่าบอกหนูแป้งยาเขาแตกเลือดออกหนูแบบสะลึมสะลือหนูบ่ฮู้เรื่องหยังหมู่หนูหลับอยู่
แล้วแป้งก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นปกติอยู่เรือนก็แตกประจำ
อยู่เฮียนกับแบบนั้นล่ะ
เอออยู่เรือนก็แตกประจำก็เลยบ่ค่อยตกใจ แม่นลูกเรือนอื่นเขาเจ้าก็สิตกใจอยู่ล่ะ
แล่นไปเบิ่งกัน ป้าปูกับน้ำเนาะ
ใหญ่ยังแบบ หลายเนี่ย
<laughs> อยากซื้อกำไลแล้วค่ะ3 ทุ่มนะคะทุกคน3 ทุ่มเจอกันของหนูที่หนูใส่มันเป็นเงินแท้นะทุกคน มันเป็นเงินแท้แต่แบบ แล้วแต่เดี๋ยวหนูจะบอกราคามันจะแบบมีหลายราคามากแล้วแต่ใครไหวยังไง
เออ แล้วแต่ ถ้าเป็นเงินแท้มันก็จะ
ใช่
เป็นเนื้อเงินใส่ไปไหนก็ได้อย่างของคุณธัญญาเนี่ยค่ะใส่ไม่เคยถอด
แมนมันก็สิแบบ
ใส่ทนใส
ดู หรูหราใส่อาบน้ำพร้อม
่ อาบน้ำใส่บ่ถอด
ใส่ พัก
<laughs> เพราะหนูเป็นคนใส่อะไรก็พังง่ายไงทุกคนหนูต้องใส่อะไรที่มันแบบ
บ่เคยถอดเลยเพราะว่ามันสิลืมใส่
อย่างแหวนน้องแป้งก็ไม่ถอด
เนาะใส่ทน
นี่ไม่ให้ถอดเลยช่วงยิ่งก่อนหน้านี้ช่วงดวงไม่ค่อยดีก็จะให้ใส่วัตถุมงคลไว้ตลอด
ใช่เพราะหนูจะเป็นคนที่ถ้ารู้สึกว่า อะไรที่แบบช่วงไหนที่รู้สึกไม่ดีนอนไม่ค่อยหลับนู่นนี่นั่นก็จะใส่วัตถุมงคลติดตัวไว้ตลอด ยานสติกเกอร์ติดโทรศัพท์มีค่ะมีหลายรูปแบบด้วยไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะผัวรักผัวหลงอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วก็การงานการเงิน
สอนพยา
มีหมดเลยนะคะแล้วก็ยันติดโทรศัพท์ราคาไม่สูงด้วยนะแม่เนาะ
จ้ะ
ราคานิดหน่อยเอง
ยัง
มากบ่เอาอย่างนี้แบบมึงดู วางทางยางกัน
ผ่านบ่แม่ผ่านบ่พนะเขาถาม
เสียผ่านบ่ล่ะพี่น้อง
<laughs>
โหวตมาฟังดูฟังเศร้าเสียงกระโดดเศร้าเสียงกระโดด
เอาโหวตเบิ่ง
เป็นสะพานบ่ล่ะ
<laughs> นายเม้นมาสิคะแม่ถามว่าโหวตมาซิโหวตมาซิล้อกำไรเด้อ ได้เลยค่ะ ประมาณ3 ทุ่มเจอกันนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปกินตำบักหุ่งก่อน
แม่เราไปไลฟ์ไหน
ได้ดีละแม่บอกเขาเอาตำบักหุ่งมาส่ง
พูดอะแม่เบิ้ง
นั่นน่ะ
ชอบไหมแม่ผ่าน100%
โอ้ย
ผ่านจ้าเขาว่าเห็นปะ
ทุกวันนี้คุยกันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
ว่าน่ะผ่านผ่านนู่นน่ะ
โอ้
<laughs> ผ่าน1000%
ทุกวันนี้คุยกันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
3,000
คักอยู่ดอกคักอยู่ดอกพากันอวยกันแต่ดอก
พาทุกคนไปดูท้าวเวสดีกว่า ไปดูปู่เวส
เย็นเนาะ
เย็นมากเนี่ยค่ะคุ้มเรา
เย็น
ตรงนี้ก็จะเป็นลานจุดเทียน
แม่ทำ อาจารย์ทำซุ้มเศรษฐีไว้ให้
ซุ้มเศรษฐีใครรอดก็จะรวย มาได้นะคะทุกคนที่นี่นะคะ มาไหว้ฟรีนะ มาได้เลยนะคะ อยู่นนทบุรีพิมพ์ Google Map มาได้เลยนะคะ คุ้มนะหน้าทอง มาได้เลยมาแล้วก็บอกว่ามาจาก FC น้องย่า
ย่ายางย่ายางต่ำย่ายางต่ำ
ค่ะก็ว่าไป
ย่ายางต่ำเด้อ
มาเด้อ มาไหว้ได้เลยนะคะ ทุกคนแม่ครูใจดีมาก แม่ยะคัดใจ FC เด้มันสิบาปเขาว่ะ
อันนี้ FC เขียนมาหรือว่าอ่านเอง
เอานี่ลีแล้วเนี่ยแม่ยะคัดใจ FC มันสิบาป
อยู่กระโดดกระเดีย
นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนมาไหว้ได้นะคะกลางวันสวยมากนี่กลางคืนก็สวย อันนี้องค์เทพพระราหูนะคะ มีหมดเลย
ตัวบ่เคยมา
มีทุกเทพ
เออ
ไปมาดู
ว่าได้เลี้ยวอยู่บ่ท่าน
อันนี้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ วันนี้พาใครมาดูไลฟ์วันนี้ได้บุญกันทั่วหน้าสาธุด้วยกันนะคะ พิมพ์ Google Map มาได้เลยนะคะ อยู่ไซม้า อยู่แถวไซม้า
ไส้น้อย
เอออยู่แถวไซน้อย <laughs> คุ้มนะหน้าทอง
ฮัลโหล อยากได้ตำบักหุ่งแซ่บๆเอามาส่งเลยนะ
นี่ อันนี้องค์เทพสี่หูห้าตานะคะ ทุกคน องค์เทพสี่หูห้าตาและนี่ก็คือ
เดี๋ยวอยู่ร้านที่ว่า ยากมาก
ปู่ของเรานะคะ องค์ปู่ศรีสัตตนคราชนะคะ ทุกคนจะบอกว่าหนูมาศรัทธาพญานาคแบบจริงจังก็เพราะที่นี่เลยนะคะแม่ครูกับอาจารย์สุบิน
พ่อก็ ไปไหว้ปู่ก่อน
นี่ ถือให้นะ เขาบอกว่าต้องให้ปูจิ้มหัวให้เด้
ขึ้นได้บ่น่ะแม่ เหยียบได้บ่
เหยียบ
วัดอะไรได้เนี่ยวัดอะไรนะที่อยู่ลาวอ่ะที่มีปู่ศรีสัตนคราช
มองเหยียบ
จิ้มดีๆแล้วปูสิโขกหัวเอาเด้
บ่แม่นวัด ไม่ใช่วัด
แมนที่เป็นเจดีย์ไหมลูก
บ่แม่นวัด
แม่นบ่แม่นวัดเป็นแบบ ที่ศาลเก่าแก่
เป็นศาลปู่แมนนั่นล่ะ
แถวแลนด์มาร์ค
แม่ว่าสิไป
โรงแรมแลนด์มาร์ค ติดแคมป์ของติดแคมป์
ขนลุกเลย
บัวอีกหม่องหนึ่งที่เป็นเจดีย์ทองๆแม่ที่ย่าไปถ่ายรูปมานั่นน่ะ
อ๋อ วัดธงธาตุ
พระธาตุหลวง
ธงธาตุ
ตำบักหุ่งแซ่บๆอ่ะอยู่หั่น
แม่นบ่พระธาตุหลวงบ่
มันจะ
อ๋อ
มันจะวัดธงธาตุ
พระธาตุหลวงแต่ว่าสิมีข้างๆนั่นสิเป็น
น่ะเห็นบ่
ข้างๆแม่น
ศาลปู่ย่า
เออ
มาไหว้ได้นะคะทุกคน
ศาลปู่ศรีสัตนคราชนี่ล่ะ
ใช่ เขาบ่ได้ไปคือกัน
โอ้อยากไป
ว่าไปจังไดเจ้าไปถ่ายรูปเจดีย์อยู่
ทายแต่เจดีย์บ่ได้ไปไหว้
ธาตุหลวงอ่ะ
โอ
พญานาค
ธาตุหลวง
้
บ่รู้ติหรือว่าจั่งใด
ไปไหม
มีธาตุหลวงมีธาตุหลวงกับธาตุดำ
<laughs> ไฟไหม้
บอก อันนี้ปู่เวสนะ
สมพงษ์ใส่เกิบใหม่สมพงษ์ย่านเกิบดำ
วันนี้ใครเกือบแต่มา
<laughs>
ไปใส่เกิบแต่มาคำก่อนจะให้ใส่เกิบแต่
ที่ไหนคะคุ้มนะหน้าทองนะคะ
บ่มีได้เอามา
แม่ กะลูกเขยเพิ่นคุยกันข่อยคือยิ้มพะนะ
เอาไปสวดมนต์พร้อมพุ่นเด้
<laughs>
เอา คุยอยากหัว
พระเจ้าว่าแม่กับลูกเขยคุยกันอันข่อยคือยิ้มพะนะแม่
ว้าย
ไปติดตาม TikTok แม่ครูได้นะคะทุกคนไปตื้อ
อย่ามาว่าเด้ออย่ามาว่าเด้อบ่ทันได้ให้ผู้ใดเป็นลูกเขยเด้อ
แม่กัน
<laughs> น่ะน่ะน่ะหวงลูกสาวแล้วบาดเนี่ย
เลี้ยงมาเด้อบ่ทันได้บ่ทันได้มาอยู่เด้อ
ลูกเขยอายพะนะ ลูกเขยอายพะนะ
ลูกเขยเรียนหนีเด้อ
<laughs> ลูกเขยแล่นหนี
บ่มีลูกเขยเด้อ
บ่มีลูกเขย
ชื่ อ TikTok แม่ชื่อแม่ครูฟ้าใส
ค่ะ
เม่นไปเม่นแล้ว
หวงแล้วพะนะเขาเจ้าหัว
เออ
<laughs> เขาเจ้าหัวแม่ครู แม่อย่าหวง
บอกแล้วว่าแม่ห่วงลูกสาวมาก
<laughs> สแกนทุกคน
ใช่แต่ว่าดูสายตาแม่แล้วแม่ happy
เบิ่งป่วนมันเว้าเข้าข้างเจ้าของ
แม่พี่มาได้ว่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ฟังเอาโลดหมู่เจ้าฟังเอาโลดลูกสาวข่อย มีการถามสิให้ค่าดองพ่อแม่พี่น้อง
เขาสิออกค่าดองซอยพุ่นนะแม่
โว้ย
เว้าเอง
FC สิออกค่าดองซอย
หวงลูกสาวอีกแม่ครูพะนะ
เขาจะเตียกหัวคืออย่างนี้
โอนค่าดองมาซอยกันพะนะเขาเจ้าว่า สิออกค่าดองกัน
ที่ตนศาสตร์
<laughs> สาธุค่ะปู่ให้เพิ่นเป็นคู่แท้กันเด้อค่ะพะนะ
อื
ไห
<laughs> ขอ
ม
วปู
พรล่ะ
อืม
แม่ลองไปใส่ดูก็ได้
ได้สิ
ฮัลโหลผ่านบ่แม่ผ่านบ่จ้ะแม่
ขึ้นไปให้เพิ่นจิ้มหัวให้
เตรียมต้นกล้วยแล้ว
บ่
แม่สิเอาค่าดองเท่าใดเขาเจ้าถาม
บ่ไหว
ขึ้นได้เหยียบได้
แม่ครูชื่ออะไรแม่ครูชื่อแม่ครูฟ้าใสค่ะ
บ่เอา
ขึ้นไป
เหยียบได้ขึ้นไปให้เพื่อนจิ้มหัวนี่ พี่ยันเอา
บอก
ย่านปูติ
ขึ้น
นี่หนูเห็นไหมเนี่ยนิ้วทองคำ
เร็วขอพรปู
เหยียบอ่ะ
แมนคืนเหยียบนี่มันเป็นมองขึ้นเหยียบ
เหยียบได้ เขาเจ้าให้เหยียบ
แมน ขอพรหน่อย ขายของดีๆโอ้
ขันหมากพร้อมมากแม่ครู สิออกค่าดองให้แล้วหนึ่ง โอ้ย แต่ละคน ขอบคุณค่ะสมพร
พรุ่งนี้วัวเราจะชื่ออะไรดี พี่มาซี
สิตั้งทีมแม่เฒ่าละเด้อ
น้องวัวเราจะชื่ออะไรดี
ยายแหม่ม
พี่น้องเอ้ยเขาเจ้าปล่อยงัวเขาเจ้าสิปล่อยเป็นครู
น้องบุญส่ง
<laughs> โอ้ใช่เราต้องพอดีเลยตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนะแม่พูดพอดีก็เลยอุ้ยปล่อยเป็นคู่ก็จะดีไง
ทวน จำได้
<laughs>
เว้าอิหยังก็เอาเข้าข้างเจ้าของเมิดซุแนว
<laughs> ปล่อยเป็นคู่ไง วัว
สมหวังเขาเจ้าว่า
สองตัวเป็นคู่
ชื่อสมหวังชื่องัว น้องมั่งมี
ซื้อสมศรี
<laughs>
แม่เขาเอิ้นหนูสมศรีอยู่เนี่ย อีหลี FC เอิ้นหนูสมศรีอันนั้นสมพงษ์
ชื่อสมศรีกับสมพงษ์เหรอ
สมบัติ
โอ้
<laughs>
เขาเอิ้นเขาตั้งชื่อให้พวกหนู สมพงษ์กับสมศรี <laughs>
<laughs>
วัวชื่อสมอะไรดีอะ
เขาเจ้าตั้งมาเต็มเลยสมหวังสมใจสมปรารถนาสมบูรณ์ พู้นนะ
สิเอาสมอย่างเดียวแม่นบ่
เอาสุดสม
แมน มากแหง อันพวกหนูซีเฮ็ดอันเซรั่มนั่นก็ว่าให้ซื้ออันสมพงษ์สกินแคร์
<laughs>
สมพงษ์แล้วหนึ่ง
บุญรอด
กับสมศรีคอลลาเจน สมพงษ์สกินแคร์
อุ้ยสมศรีคอลลาเจน
สมศรีคอลลาเจน
ตั้งชื่อแบรนด์ให้พร้อม
สมศรีคอลลาเจน
จองให้ท่านเด้อ ซื้อลำเป็นไงน้องใส่สิวอยู่ไป
<laughs> จองให้ทัน
แม่
กำลังเทสอยู่อีกจัก
จะบอกเขาแล้ว
4-5 มื้อก่อน
ขออีกสัก3 วันลองดูเพราะว่า
มันยุบไหม
ซิวขึ้นเลย
สิวขึ้นมา
แล้วแป้งบอกว่าของแป้งอาสิขึ้น
สิ
แต่ว่าสิวอันนี้มันเป็นสิวฮอร์โมนนะลูกจะเป็นเมนแล้วเนี่ย
แต่เนี่ยใช่แต่เนี่ยหนูจะเป็นเมน
สิวฮอร์โมนเนี่ย
คณะโอนอัว
แป้งก็จะเป็น <laughs> โรแมนติก
ลูกสิเป็นเม่น
เป็นอะไรๆกันโรแมนติก
ใช่แป้งก็
ลูกอย่าเอามือ
บ่รู้
จะเป็นเมน
ไปจับ
ท่า
ปกติ
ลูกสิเป็นเม่น
เบิ่งก่อน
ปกติเป็นซิวบ่ล่ะ
สิวลูกเลยขึ้น
ใช่
มีบุญ
แต่เนี่ยเดี๋ยวก็เลยว่าจะเดี๋ยวอีก 4 วัน
สิวมักบ่าวเขาเจ้าว่าย่า
สิแม่นอยู่ดอก
<laughs>
ผู้ใดล่ะว่าเมารางวัลกับแม่กันลูก
เออแม่ใจรางวัลแล้วหนึ่ง
ซิวมากเบา
เออ
เออดีแต่
บุญยังอะโลอยู่พี่
เว้าดีแท้
<laughs> ถ่ายรูป นั่นกำลังถ่ายรูปกับ
แม่สิเว้าสู่ฟังนะทุกคนตัวจริงรอเขาในไลฟ์สด
โอ้
แน่
ยนั่นนั่นนั่นชัดเจนบอบาดเนี่ย
ชัดเจนอย่างรอซื่อๆ
ชัดเจนบอ โอ้รอ <laughs> แต่หนูว่าใจแม่ไปประมาณ60%แล้วล่ะ70%แล้วล่ะหนูว่า
กองเสียกองแตกกันหลายคักเนาะ
<laughs> เข้าเจ้าหัว
ฟังเด้อปู่กองเสียกองแตกกันหลายคัก
แม่พะนะ
เอาแม่ ผ่านแม่น้ำโขงไปพ่อเด้
แม่ครู แม่ครูว่าบัดนี้ค่ะพะนะ
เอ้ยเอาเลย
<laughs> แม่ก็เจ้าหัวขวัญแม่ <laughs> แม่พูดแบบนี้แปลว่าผ่าน แสดงว่าแม่ครูถูกใจลูกเขย
หนูจมเอาตอนแรกนะหนูจมกับปูกับยาอยู่
เมื่อยหนูจมเอา ปูแบบงานแล้วแม่
หนูจมเอาอีนี้หนูจมให้ปูฟังว่า
เป็นภาระแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้เป็นภาระแต่พ่อแต่แม่
ปูหนูอั่นเอารถมาคันหนึ่งแล้วเด้จังใด
ย่องลูกเขยเราหนึ่ง
เดี๋ยวฟัง
ล่ะหนูเพื่อน
ฟังแต่บอก
หนูคือเมื่อยแท้ล่ะ อันหาคนมาหาเงินซอยดูแน่ว่าซั่น
ได้แล้ว
คราวเดียว
เขาเดี๋ยวได้เลย
มาเลย
อันนี้คนมาหาเงินซื่อๆบ่
แม่น
<laughs> แม่ไปทางอาโล่แล้วพะนะ
คนมาหาเงินซอยกัน
งั้นเตรียมขันหมากเลยค่ะแม่
โอ้ย
<laughs> ผู้สิซอยค่าดองหลายหลายซะ
มีแต่ผู้สิซอยค่าดองแต่เนาะ
ข้อยสิพาสาวแพมไปเต้นงาน
แม่เขาจะมาน้ำหาเมียอยู่ในไร่หนู
อุ้ย
เมียเขาจะมาเบิ่งผู้บ่าวหนูอยู่ในไร่สด
โอ
บอกว่าอีอันแพมแพมมาเอา
้
แพมอยู่ไส
ลูกไปกินนมแม่มึงมาอยู่อย่างอยู่นี่นะ เดินดื่นเที่ยงคืนลูกให้ก็บ่ไปเอาลูกกินนม
นี่เลขาแม่บอกว่าหนูก็นั่งดูนะแม่หนูก็หนึ่งในนั้นที่วันที่อาโรมาสนามบิน
เอาเหรอหมื่นกว่า18,000มื้อนั่นน่ะ
ซะมันสูเนาะ
ขอบคุณแม่ครูที่รักอาโล่พะนะ
ซะมันสูเนาะจะมันเปียงอินเทอร์เน็ตมาเบิ่งคนเขา
บ้านข่อยมีต้นอ้อย
เอาแล้วต้นอ้อยต้นกล้วยก็มา
เตรียมขบวน ขันหมากแล้วเรียบร้อยแต่ละคน
เตรียมขบวนขันหมากแล้วเด้อพอ
เดินเข้ามาแล้วด้วย
แค่แม่ตกลงพวกเราพร้อมรวมค่าดองนะแม่พะนะ
อ้วน
<laughs>
บ่ให้มักดอกบ่ให้เอาดอก
แม่อย่าปากแข็ง
เสี ยใจบ่ได้ดอก
ติดงอมแงมแม่เอ้ยพะนะ
ถ้าเขาตั๋วลูกสาวแม่เสียจั่งใด
<laughs>
ผู้ใดสิเป็นผู้ออยฮ้อนยามยากมีแต่กูยากผู้เดียวเด้อ แม่นแล้วผู้อื่นมีแต่เชียร์
จมแล้ว
เออเร็ววันนี้
ผู้ใดสิออย
เออ
ผู้ใดสิออยผู้ใดสิเบิ่งมัน
ข่อยยิ้มอยู่ผู้เดียว <laughs> แม่ยืนตรงๆแม่พะนะ
จมเลยได้บัด <laughs>
บ่ตั๋วดอกแม่
ไปกินข้าวซะก่อน
ข้าวค่ะตำ
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
บักหุ่งอยู่นี่แซ่บ
แม่นมากินแต่ส้มตำวันนี้
ๆมีขายอยู่เด้ ถ้าเอาขายอยู่ทางหน้าแต่ว่าก็ล้างมือก็เปิดล้างมือก็บ่เปิด
เออ
เอาค่าดอง
<laughs> แล้วแต่อารมณ์
แม่เขาเจ้าถามว่าเอาค่าดองหลายบ่
เออจะลง โอ
เขาเจ้าสิอ้อกกัน
อุ้ย
ตั้งแต่มาเนี่ยลูกบ้านได้เว้าจักความอยู่มีตั้งแต่ FC เว้าพ่อแม่พี่น้อง
เอาแล้ว
บ่ตั๋วดอกแม่
เออแล้ว
อยากหัว
แม่ไปนั่งแต่ไม่รู้สึกว่าพ่อหนูที่เมียแตก
เอ้ามึงต้องมัดผมไว้แต่มันเย็นอยู่เด้ลมเย็นอยู่เด้
มาเขาไปนั่ง
นอนคนเดียว
ที่จังหวัดมันก็จะ
เนี่ยโลอยู่นี่อะโลมาฮอดขี้อันย่างใส่ซิงซ่าก่อนเลย
ลูกมาฮอดไปเรียนมาโยก
เล่นมาโยก ย่างใส่มาโยกก่อนเลย สมพงษ์อ่ะ บ่ได้หลับได้นอนพะนะ
ว่าแต่พ่อสิได้รับแต่นอนบอกมาเบิ่งเด็กหน่อยเขาหยอกกัน
เชื่อใจสมพงษ์
พวกหนูลงไล่แล้วกับพากันไปตัดคลิปที่น่ะลงอ่ะเรียกเข้าเจ้า บันทึกหน้าจอนี่พบจำโทรศัพท์จนว่าเต็มกูแล้วว่า
คนลาวฮักจริงเด้อแม่
เอา
ลูกเขยใหม่ยังอายอยู่เขาเจ้าว่า
นี่เขาเรียกว่าเฉลียว
เบิ่งเขาหอมกันแม่พะนะ อันน่ะเห็นวะ
เออสิละสิละเอาไหมอย่าปล่อยไหมล่ะ
อี
เออนี่ไอ้
อี
โอ้ย
ข้างนอก
นะ
ฮ้อน
แป้งมาแลกพี่ก่อนเลยเด้อ
ลุกไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวเขาเอาขนมมาส่ง
สวัสดีนะคะ 3,000 คนนะ น่ะ
นั่น
นี่ละตัวนี่ละมาหอดพุ่งใส่ก่อนเลย
โตนี่ล่ะโตดี
สักขีพยาน 3,000 คนเลยนะแม่
โอ้โห
บีบบังคับเหลือเกิน
บีบบังคับ
ให้กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอ็นดูพะนะ แม่อย่าใจแข็งหลาย
ม่วนกันละ
แฟนเขาเหรอมาโยกละหนึ่ง เด็กซ้ายอโลสมศรีเอาไป
สิ
ดี
เอาขาตั้งกล้องบ่
ผู้ใดตั้งให้
หนูก็เปลี่ยนไปน้ำเขา
เอาอยู่ค่ะ
เอาขาตั้งกล้องบ่
นี่ล่ะข้าเจ้านี่ล่ะตั้ง
เพื่อนตั้งให้เลยติสมศรี
กูไปเอาขาตั้งกล้องให้มันสิบ่ได้ถือยังบ่ปวดแขน
โอ้ ย
3,300
สมพงษ์เล่นมาโยกอยู่
บรรยากาศร่มรื่นใช่ค่ะ มาไหว้ได้นะคะ ทุกคนมาไหว้ได้ที่นี่พญานาคศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่สายพญานาคแบบ100%นะคะ ทุกคนสายพญานาคแล้วก็แบบ คือที่จีนอ่ะดังมาก อาจารย์ดังที่จีนมากนะคะ เรื่องลงท้องเรื่องแบบ เกี่ยวกับ สักเมตตาอะไรอย่างนี้ มาเลย
มีเบิ่ง
เออขี่เบิ่ง แต่มันม่วน
แม่บ้านเขาเป็นวัดคือเป็นหยังวะเขาเจ้าถาม
โอ้ยเป็นเฮียนนี่ล่ะ
หนูอธิบายบ่ถูก
เป็นเฮียนคนนี่ล่ะหลังน้อยๆ
<laughs> เป็นเฮียนคนหลังน้อยๆว่าซั่น
เคยลักของแม่ไปอันหนึ่ง เนี่ย
อยากได้หยังก็หยิบเอา
โอ้เขามาเต็มยศได้อมื้อนี้แหวนเขาก็ไปหามาใส่
แม่หนูใส่ตลอด หนูแค่ถ่ายละครซื่อๆหนูก็เลยถอดไว้ เอาไปถอดไว้กองถ่ายก็สิเสียอีก มันลึงทึ่งทืด
อโลไล่แข่งเลย <laughs> ไล่แข่งไอ้ย่าเลยลูก
เพิ่นมานั่งนี่มาเอาเก้าอี้มานี่
พัดลมมันมาฮอดก่อนพัดลม
จักหน่อยเขาเจ้าก็สิว่า
กินข้าวซะกันยังเข้าห้องแอร์